การเลือกเหรียญที่น่าสนใจหรือมีโอกาสเติบโต การคำนวณ Market Cap หรือการดู Market Cap เนี่ยเขาดูกันยังไง เรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ถ้าไม่กดเนี่ยผมงอนนะนะฮะคลิปนี้นะฮะ ก็ผมมาตำมาเอ้ยมาทำนะฮะมาทำตามสัญญาที่บอกว่าการคำนวณ Market Cap หรือการดูวิธีการเติบโตของเหรียญแต่ละเหรียญหรือการเลือกเหรียญไหนที่มันน่าสนใจเนี่ย เขาเลือกกันยังไงนะครับ หรือเขารู้ได้ยังไงว่าเหรียญไหนน่าจะเติบโตไปเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับใต้คลิปด้านล่างแล้วกันนะครับ ก็ผมจะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์หรือใต้คลิปนะเพื่อนๆลองเปิดดูนะครับ ก็จะเป็น Coin Market Cap นะครับ ซึ่งนะครับผมต้องบอกว่าผมเคย บอกการดูคร่าวๆแล้ว และผมก็ได้อัดคลิปไว้ก่อนอันนี้ ซึ่งเป็นคลิปเมื่อนานมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ก็จะเป็นคลิปนี้นะครับที่ผมบอกว่าวิเคราะห์เหรียญ nft เนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหรียญพวกนี้เนี่ยมานาแซน เอ เอ็กซ์ เอส หรืออะไรต่างๆเนี่ยราคายังไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ
เท่าถึงสองเท่าโดยประมาณนะครับ ถ้ามองในมุมมองของเหรียญมานา แต่ถ้าเราลองมาดูในเหรียญอื่นล่ะ มันจะโตได้อีกกี่เท่า เราลองมา
อันนี้ที่ผมบอกว่ามานาเนี่ยโตได้อีกหนึ่งเท่าถึงสองเท่า คือผมเอาไปเทียบกับการที่จะโตไปถึงบริเวณแถว เอ เอ็กซ์ เอส เนี่ยเนี่ยนะครับ หรือ Axie เนี่ยครับ ผมก็บอกว่าหนึ่งเท่าถึงสองเท่าคือประมาณเท่าไหร่ครับ ก็จะเพิ่มไปอีกสองเท่าก็เท่าไหร่ เพื่อนๆก็ตีดูก็ประมาณสี่เหรียญ หรืออาจจะสามเหรียญกว่าๆประมาณนี้ ซึ่งปัจจุบันมานาราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้ดูกราฟอะไรเลยนะ ผมบอกว่าผมไม่ดูกราฟ ผมดูแค่ Market Cap อย่างเดียวนะครับ ดูแค่ Market Cap อย่างเดียว โอเค ทีนี้เรามาดูกันครับ หนึ่งเท่าถึงสองเท่า แต่มันโตเกินกว่านั้นไปอีกนะครับ แหมผมแบบหล่อหรือเปล่าครับเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกันวะนะครับ ก็เป็นไงครับ ประมาณสามเหรียญหรือสี่เหรียญ แต่นี่มันโตมาห้าเหรียญ เพราะว่าอะไร มันโตแซง เอ เอ็กซ์ เอส นั่นเองนะครับ มันก็เลยไปห้าเหรียญไงครับเพื่อนๆ แป๊บนึงนะครับ แหม อืม นะครับ ใครที่ได้ดูการวิเคราะห์ของผม แต่ตอนนั้นคือคนติดตามยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมแบบยังไม่หล่อเท่าไหร่ แต่ตอนนี้หล่อมากแล้วนะฮะ <laughs> โอเค นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันดีกว่า ไอ้เนี่ยนะครับ ผมก็จะให้ลิงก์เพื่อนๆไว้เนาะ ก็เพื่อนๆเลือกที่ cryptocurrency นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลำดับ rank นะครับผม หรือลำดับ ขั้นของ Market Cap ของแต่ละเหรียญเนาะ เหรียญไหนอยู่ลำดับเท่าไหร่ Bitcoin ก็ลำดับที่หนึ่ง Ethereum ก็สอง Binance นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยครับ ADA นะครับ ที่รักของใครหลายๆคนนะฮะ แล้วก็น้อง Dogecoin นะครับ Shiba อะไรแบบนี้ ซึ่ง Market Cap ดูตรงไหนก็ดูตรงนี้นะครับ Market Cap เนี่ยนะครับ โอเค ทีนี้เราดูยังไงล่ะทีนี้ สิ่งที่เราต้องมีคืออะไรนะครับผม สิ่งที่เราต้องมีก็คือ เครื่องคิดเลขนะครับแม่ นี่นะครับผมก็เตรียมมาแล้วนะครับ เครื่องคิดเลขโอเคเราเตรียมไว้เลยนะเดี๋ยวนี้เราจะเลือกยังไงล่ะครับแอดดูยังไงนะครับว่าเหรียญไหนมีโอกาสเติบโตไปที่เท่าไหร่ อะไรแบบนี้นะฮะ อ่าผมแบบ คือผมก็ไม่รู้อะเหรียญไหนชื่ออะไรบ้างอะไรแบบนี้สมมติผมไม่รู้เลยนะแบบไม่มีความรู้เลยนะ อ่าไม่มีความรู้เลยแบบเราอยากจะเลือกเหรียญที่แบบ เอออยากจะซื้อลองแบบเผื่อมูลสักทีอะไรแบบนี้นะครับผมก็อ่ะเปิดเดาๆเลยแล้วกันนะครับ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆปึ๊บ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 อ่ะสัก ลำดับท้ายๆหน่อยแล้วกันนะลองดู นะครับ คือเราไม่มีความรู้เนาะเราก็เลื่อนไปเรื่อย เราอยากได้เหรียญที่แบบอยากจะโตกาวๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยผมลองเลือกอันแบบแดงๆแล้วกันนะครับเพราะว่าอันเขียวๆมันอาจจะหมายถึงว่าโตมาแล้วโตมาแล้วนะครับผมก็เอาแดงๆแล้วกันสมมติผมเลือกอันแดงๆแล้วกันนะครับ แดงๆไหนก็ได้เลือกมาอันนึงอ่ะผมเลือกอ่ะผมเลือกไอ้เหรียญเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันคือเหรียญอะไรนะผมกดมั่วจริงๆนะครับเนี่ยผมบอกเลย นะฮะ ซึ่งเขาก็จะบอกอะไรครับเนี่ยหนึ่งวันตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่นะครับเขาก็จะบอกเหรียญนี้ชื่อเหรียญอะไรนะครับ อันนี้ก็คือเว็บของเขานะครับเราเข้าไปดูได้เป็นเหรียญเกี่ยวกับอะไรเหมือนเหรียญเกมเอสเกี่ยวกับ nft เหรียญ gaming อะไรแบบนี้นะครับ เขาก็จะบอกนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถลองเข้ามาดูนะครับเขาก็จะบอกว่าจำนวนเหรียญมีเท่าไหร่ นะครับทางขวามือนี้นะครับ แต่ผมเอาแบบ พื้นฐานง่ายๆเลยนะครับที่เราจะลองมาดูกัน นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเนี่ยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับราคามันเปิดที่สองเลยโอ้โห สองจุดห้า นะครับก็โตอีกประมาณเท่าไหร่ครับหลายเท่าอยู่นะครับ อ่าอย่างน้อยเราก็ได้เงินนะถ้ามันไปไฮเดิมอะไรก็ได้เยอะอยู่ทีเดียวนะครับ ซึ่งนะครับมันเป็นเหรียญเกี่ยวกับอะไรแล้วกดดูก่อนน่าจะเป็นเหรียญเกี่ยวกับเกมใช่ไหมเรากดเลยครับ เหรียญเกี่ยวกับเกมอ่าเราได้ละมันมาเป็นเหรียญเกี่ยวกับเกมและเรากดมาเราก็จะเห็นกลุ่มเดียว เดียวกันกับเขาเนี่ยนะครับว่ามีเหรียญไหนบ้างนะครับอ่าสมมติอันนี้เป็นมานาลำดับที่หนึ่งและที่ผมได้บอกไป ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญเกี่ยวกับเกม nft หรืออะไรก็ตามแต่ผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้จริงๆ ผมแค่จะมาลองสอนวิธีคำนวณนะครับ อ่าทีนี้เราดูอะไรนะครับผมเราก็จะเห็นเลขนะครับอันนี้เก้า เก้าเท่าไหร่ไม่รู้ว่าผมนับเป็นเก้าแล้วกันเอา เก้าพัน แล้วกันผมนับเลขสี่ตัวหน้าแล้วกันนะครับ เก้าพันสามร้อย แปดพันสามร้อย หกพันเก้าร้อย และเหรียญนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด คำนวณเลยครับ สมมุตินะครับผมเทียบกับไปถึงแสนแล้วกันผมเอาไม่กล่าวถึงแบบผมเผื่อใจไว้นะครับแบบเผื่ออกหักอะไรแบบนี้นะฮะ ที่ไอ้ เก้าพันสามร้อย เนี่ยผมจะไม่ขอไปเทียบเขาแล้วกันนะครับมานะผมไม่ขอไปเทียบแล้วกัน คือผมไม่รู้ว่าในเหรียญนี้ทำอะไรนะ ผมเทียบ Market Cap เลย จริงๆแล้วเราต้องเทียบเกี่ยวกับ เอ่อเหรียญที่ทำงานคล้ายๆกันอย่างเช่น ถ้าเป็นเกมเอ่อเกมการ์ดก็ควรจะเลือกที่เอาไปเทียบกับเกมการ์ดที่เหนือกว่าที่ Market Cap สูงกว่า จริงๆแล้วเราควรเทียบประมาณนั้นนะครับ อย่างเช่น Smart Contract ก็อาจจะเทียบอย่างเช่น ADA ethereum bnb อะไรแบบนี้นะครับ เกี่ยวกับในกลุ่ม Smart Contract ก็เอามาเทียบกัน อะไรแบบนี้ แต่อันนี้ผมแบบ มองภาพรวมๆก่อนละกันนะครับ โอเค อ่ะผมจะมองไปที่กาล่าแล้วกันนะครับ กาล่าห้าพันหนึ่ง เอาอะไรครับผม ห้าพันหนึ่ง ตั้งเลย นะครับ หารสิครับทีนี้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด เท่ากับ อีก สามจุดหก เท่า หมายความว่าอะไร จากราคา ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ย โตอีก สามจุดหก เท่านะครับ ศูนย์จุดเจ็ด โตอีก สามจุดหก เท่า ศูนย์จุดเจ็ด คูณ สามจุดหก นะครับ ก็คือราคา สองจุดห้าสอง นั่นเอง ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่เหรียญ เหรียญเนี่ยนะครับ แว็กเนี่ยนะครับ หรือชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะนะฮะ <laughs> จะโตได้อีก นะครับ สองจุดห้าสอง ยู เอส ดี นะฮะ เป็นไปได้ ถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็เลยตอบว่า เป็นไปได้ เนื่องจากอะไรนะครับ ก็ให้เหตุผลว่าเนื่องจาก Market Cap นั่นไง ก็นี่คือที่มาที่ไปนะครับ โอเค ดูใหม่นะครับผม ผมอยากก้าวกว่านั้นอะไรแบบนี้ครับแอด เราเลือกล่างๆเลยแล้วกันครับแอดครับ นะฮะ เหรียญอะไรนะครับ ดา เฮ้ย เคยมีเพื่อนๆพูดถึงเหรียญนี้นะ อ่ะ ผมเอาเหรียญนี้เลยเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับ Market Cap ที่เท่าไหร่นะครับ มันเป็นเหรียญเกี่ยวกับอะไร อ่ะ กด น่าจะเหรียญเกมไหมครับ นะครับ น่าจะเหรียญเกี่ยวกับเกมนะครับ แล้วก็ดูอะไรครับ นี่ครับ nft เกม Metaverse อ่า แสดงว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเกม Metaverse แน่ๆเลย แล้วก็กดเข้าไปดู อ่า นี่ก็เป็นเกมจริงๆด้วยนะครับ โอเค แต่จริงๆมันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไร จริงๆแล้ว เออเราก็ควรจะเอาไปเปรียบเทียบกับเกมในกลุ่มนั้นๆนะฮะ เพื่อนๆ แต่นี้ผมจะลองเปรียบเทียบแบบ เดาๆเลยแล้วกันนะครับ แบบกาวๆอันนี้ สี่ร้อย แปดสิบสี่ ถูกต้องไหมครับ ผมก็จะไปเทียบเลยครับ กับไอเหรียญเมื่อกี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด หารเท่าไหร่นะครับ ผมก็ลืมแล้วนะฮะ แหม เพิ่งเปิดเมื่อกี้นะฮะ อยู่ไหนล่ะ สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ หาร สี่แปดสี่ เท่ากับ สองจุดแปด เท่า หมายความว่าอะไร ไอราคาปัจจุบันที่ สี่จุดสอง เหรียญเนี่ย โตได้อีก สองจุดแปด เท่า ก็คูณเลยครับ คูณ คูณนะครับ คูณแล้วใช่ไหม โอเค สี่จุดศูนย์สอง หมายความว่าเหรียญดา เนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะเติบโตไปที่ราคา สิบเอ็ดจุดห้าสอง ยู เอส ดี นี่นะครับ คือที่มาที่ไปของการเติบโตโดยที่เราไม่ได้ดูกราฟเลยนะ เราไม่ดูกราฟนะครับ อันนี้มองในมุมมองของ Market Cap หรือเพื่อนๆจะอาจจะเอาไปประกอบการตัดสินใจกับการที่แบบว่าเราดู Market Cap แล้วปุ๊บ อ๋อโอเคเหรียญนี้มีโอกาสที่จะเติบโตว่ะ แล้วเราก็เลยไปดูกราฟว่ามันเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อไหม ถ้ามันเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อ เราก็อาจจะซื้อ แต่ถ้าใครไม่สนใจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะซื้อนะฮะ ไม่สนใจจะซื้ออย่างเดียว ก็ซื้อได้นะครับ อย่างที่ผมได้พูดถึงเกี่ยวกับเหรียญมานาไปในช่วงคลิปก่อนหน้านี้ ที่ผมได้พูดถึง Market Cap ผมดูแค่ Market Cap ผมไม่ได้ดูกราฟนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราจะลองกาวอีกแล้วฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหรียญเกมนะ ผมไม่ค่อยรู้นะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อน อันนี้ผมมาดูคำนวณ Market Cap แบบคร่าวๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่าเขาคำนวณกันยังไงนะฮะ อ่ะอย่างเหรียญนี้อ่ะ เก้าสิบแปด กับเหรียญนี้เอาแบบใกล้ๆเคียงกันหน่อยแบบไม่กาวมาก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ก็เอาเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หาร เก้าสิบแปด ก็เท่ากับ หนึ่งจุดสอง เท่านะครับ เก้าสิบแปด นะครับไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก ก็ หนึ่งจุดสอง เท่า ก็จากราคานี้คูณ สองจุดเจ็ดแปด ก็โตได้อีกประมาณนะครับ ไปที่ สามจุดห้า เหรียญ โดยที่ดูแค่ Market Cap แค่นั้นแหละครับเพื่อนๆ ทีนี้เพื่อนๆก็ลองไปเลือกเหรียญดูได้นะครับ เนี่ยก็จะมีเหรียญต่างๆนะครับผม สมมุติเรากด Ethereum อ่า อ่า มันก็จะมี Metaverse ถูก ถูก ถูกต้องไหมครับ Metaverse มีในเชนของ Polkadot ของ บี เอส ซี นะครับ ของ Solana อะไรเนี่ยนะครับ อ่า เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูครับว่าแต่ละเหรียญในเชนนั้นๆ หรือในกลุ่มนั้นๆ อ่า อย่างเช่นกลุ่ม Smart Contract นะครับ เนี่ย Smart Contract อ่า Smart Contract นะ มีเหรียญอะไรบ้างก็เนี่ยนะครับ เหรียญที่อันดับ อันดับหนึ่งของ Smart Contract ก็คือ Ethereum นะครับ เราอาจจะมองว่าเหรียญอะไรอะครับ เอฟ ที เอ็ม นะครับ จะเติบโตได้กี่เท่า เราก็ลองเปรียบเทียบสัก เอฟ ที เอ็ม ไปสักเท่าไหร่ สักแบบไม่กล่าวเป็นเท่า Algorand แล้วกันนะครับ เอฟ ที เอ็ม ไปเท่า Algorand จะเติบโตได้กี่เท่าก็เอาเลยครับ เท่าไหร่อะครับ สิบ สิบเลยแล้วกันครับ เอ่อ หารห้า ก็สอง สองเท่า เท่ากับ Fantom มีโอกาสโตได้ถึง สี่ เหรียญโดยประมาณ ถ้าไม่ที่ตรงนี้ ถ้า Market Cap เท่ากับตัว Algorand นะครับ นี่แหละครับ ก็เป็นวิธีการดูคำนวณ Market Cap ง่ายๆ ที่ใครๆก็สามารถดูแล้วก็คำนวณได้นะครับ อ่า เพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาแล้วก็ใช้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบคลิปนี้ ถ้ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ ผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผม จะเป็นกำลังใจชั้นดีให้ผมเพื่อได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผม แล้วก็ขอให้เพื่อนๆได้ตังค์กันทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย